ตัวนี้กลุ่มท้องมาจากไกล โอ้ยที่อะไรวะ
ขวาล่างกระต่ายอ่ะ เช็คสเต็ป
ตัวอะไรนะ
กระต่ายกระต่าย อยู่ล่างกลาง ไป ที่เอาบ้านเล็กเป็นล่างกลางใช่ไหม
ใช่ใช่
มันไปประมาณซ้ายล่าง
ไหนวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ล็อกไม้
โอ้โหตกใจเลย
มีล็อกไม้
มีอะไรหรอไอ้เหี้ยมอนิเตอร์อะไรหรอ เพื่อนขอทีนึงเพื่อนขอทีนึง กูไอ้
<laughs>
กูขอทีนึงเพื่อนกูขอทีนึง ไอ้สัส
เลย
โอ้โหไอ้สัส เหี้ยชื่ออย่างจีนเลยวะ
ไม่มีแผนแล้วเลย
เดี๋ยวปั่นให้เกมนี้เดี๋ยวปั่นให้
แขวนล็อกไม้นะ
แล้วตัวเต็มหาย่างยาก
เจ็ดแม่กูขอทีนึงวิ่งฉีกไปนู่นนะไอ้สัส มาอยู่บนนะเพื่อนตอนนี้
มันมาเติมยังอ่ะ
ไม่เสียงหัวใจไม่มีแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยอยู่บนบ้านใหญ่
เสียงหัวใจไม่มีก็นี่ไง
มี มอนิเตอร์เหรอ
ไม่ใช่เก็บขวานเปล่าแล้วไม่มีเสียงหัวใจเปิดเก็บออนแอดออนนั้นเปล่า
มอนิเตอร์ ใช่ใช่นะ อ่ามันไปกลางแบบแล้ว
ไม่รู้ว่ะ เมื่อกี้มันเบามากเลยอะไม่แน่ใจไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ ข้างหลัง อยู่ไหนอะ
มันอยู่กลางแบบล่าสุด
โยกูเดเฮีย โคตรแย่เลย โอ้ยสัตว์เอ้ยวิ่ง
น่าจะเปิดตู้ไม่มี
ออกมาจากไม้
เสียงหัวใจ
มีปะ
น่าจะเปิดตู้ไม่มีเสียง
มีเสียงหัวใจเสียง
น่าจะมีแต่กูเดินมามันก็ได้ยินเสียงทำเพลงอ่ะน่าจะเปิดตู้ ใช่ใช่ใช่น่าเปิดตู้เนี่ยเปิดตู้แล้วยังไม่ได้ปากูไปอันเดียวก็เปิดแล้วเนี่ย
เปิดตู้ออร่าเลยหรือเปล่า
มันเดินบนกลางว่ะ
ทำไมอะ
อะไรไอโนวันนี้ไม่ไปเนี่ยเหรอ
อยู่บน
อะไร
มันคือใครวะที่เข้ามาอะไรอย่าง
นี่
อ่ะฮะ อ่ะฮะ มี
กูนึกว่าลืมกูไปแล้ว
เอ้ยไม่เคยลืม
มันเจอเพื่อน ไป
เพื่อนเล่นบนกลาง
อะไรอะทำอะไรอะโน
นอนอยู่
ใช่เหรอ
อือหือ
กับใคร
เดี๋ยว
เอาเครื่องนี้กันต่อ แม้เทพด่านเฮียนี่โคตรกาก ดูดิเฮียเฮ้ยแมงแมสแม่งเอาไม้ไปไว้ไหนเอาไม้ไปไว้ไหนก็ไม่รู้ถ้าไม่ใช่รอบนี้อะ
ไม่มีหน้าต่าง
เฮ้ยเพื่อน
ข้างหลังเนี่ยหรอ
เพื่อนจีนแม่งอย่างตึงว่ะไอ้สัส มันเล่นอยู่ไหนอะบนเหรอ
เฮ้ย
บน
พี่เอกน่าจะใกล้เรานะขวากลาง มาพี่ มาอยู่นี่นะ เฮ้ยมันทำไมไม่มีเสียงหัวใจวะก่อนเปิดอ่ะ พี่เอกไปนะพี่ไป
อะไรนะ
มอนิเตอร์แล้วเนี่ยพี่
น่าจะ
ทืบ
ป่วยหลมว่ะ เอาไอ้เหี้ยเอาได้อยู่ ได้อยู่เลยอย่างนี้ได้อยู่เลยถ้าอย่างนี้ได้อยู่เลย
อยู่ไหนอะ
อยู่ขวากลาง
ปัด ปัดมันเล็ก
3% เอา safe zone
ล่างกลาง
สี่รอบอ่ะขั้นต่ำ
โอ้ยเจ็บเป็ดกูยึดทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs>
เริ่มใหม่ <laughs> ต้องยัดอ่ะต้องยัดสถานเดียว บัตรลัดแล้วนะพี่
น่าจะได้อีกรอบ ยกเหรอกูไป
เริ่มใหม่
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนหลงไฟ
กล้วยเอ้ยเอาไม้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 โอ้โหพอดี สวยจ้า ต้องจ้า มอนิเตอร์ว่ะเอาออกแม่งเลยนี่ไงไอ้สัส
มาเลย
ไปเลย
ไปเลย ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคิดว่าพี่แฮก
อ้าวกูแฮกอ้าวด่ากูแฮกเลยอะไรอะไรอะไร ไอ้สัตว์ด่ากูแฮกเลยอะไรอะไรอะไร ไอ้สัตว์มึงเห็น perk ไหม
มันบอกว่า ทำไมถึงช่วยมันมันแฮก
แล้วด่ากูแฮกแค่นั้น
มันบอกว่ามันวิ่งเร็วอ่ะ
มันโดน
โอ้โห กูวิ่งเลยเพราะกูโหดกูวนไม้ชิดไอ้เหี้ยกูไม่ได้วิ่งแบบเร็วแบบโปไอ้เหี้ยนี่ด่ากูแล้วนะ
มันบอกว่า
มันถ้ามันไม่ยึกอ่ะ
อืม
มันถึงจะทันไม่
<laughs> กูโอเค happy แล้วกันไอสัตว์
เพราะผมเจอมาแล้ว <laughs> เมื่อวานนะ แม่งโคตรเหนื่อย
ผมมันด่ากูไม่หยุดเลยบอกว่าเซย่ามึงดูดิ
ไม่ใช่มันไม่ได้ด่าแล้วมันแค่แบบว่า มันแค่งงไอ้เหี้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
จริงเหรอ
เซย่ามึงบอกมันให้มันเข้ามาในช่องกูดิ YouTube มึงบอกเข้ามาดิ กูขายของบอกมัน แค่นั้น
มันโดน นี่ขนาดรอบไปดีนะถ้าเจอฟางอ้วนนะ ร้อง
แล้วไปเจอด่านฟ้านี่เรียบร้อย
ผม
ขอบคุณพี่จิงโจ้ครับ
เขาไปโดนเขาไปร้องเพลงเหรอ
เขาไป The War 2
เดอะซองเหรอ
รอหนูใช่ไหม
เออ
เอาลิงก์มาดูดิ
ละอะไรคือไม่สนสีสนแสดคะ
ใช่เมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลยว่าที่บอกพี่เอกอะ <laughs>
<laughs> มันโดน
กลางแผ่นนั่น
สัตว์ นี่ไง
พี่เอกเอาเลย
โอ้ล็อกเครื่องด้วยเอาจริงนะเนี่ย
บนล็อก
นี่แล้วกูเข้าตู้รอ
บนล็อก
พี่ขอบคุณครับขอบคุณโดเนท100 บาทขอบคุณครับ
มันเอาจริงนะกูบอกก่อนล็อกเครื่อง
ก็
เอ้ยโอ้โห
รอเลย อยู่ไหนอะ
เกิดเพื่อนผมชื่อมาร์ตี้อยู่นะมันจะบอกว่าผีที่เซตด่านมาไม่ได้ตึง
อยู่ซ้ายบน
ซ้ายบนเนี้ยกูวิ่งลงขวา
มันใส่ด่านด้วยเหรอ
ใช
ใช่่โอ้โห
โอ้โหใส่
ชุด
เอาติงเอาติงเอาจริงเอาจริงเอาจังกระมังตั้ง
ล็อกเครื่องใส่ด่าน
โอ้เจ๊
เด หวานเจี๊ยบ
ไปไหน
ปั่น
มันเอาจริง
ไม่รู้
เปิดตู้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 
ว่ะ
ตรงกลางให้ปั่นตรงกลางให้จ้ะ
เข้าตู้หลอกแล้วมันเปิดตู้หาไอ้ชิ้นนี้โดนกูไปก่อนหนึ่งที
หนึ่งเที่ยเหรอ
บอดเลยครับ
จะเล่นไหน
ผมเล่นอยู่
อย่าลากโอเคอย่าลากมันตรงกลางนะอย่าลากมันตรงกลางเครื่องมันล็อกหมดเลย
สายกลาง เชี่ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
ขอบคุณไวตาบิวนะครับ 50 บาท
ไอเจทำอะไรอ่ะ
กูจะสเต็ปตู้ใส่มันกูจะสเต็ปตู้ใส่มัน
ทำไมโดนทีเดียวอ่ะ
แล้วมันหน่วงจังหวะนิดนึงดึงหลังกู
แล้วไปไหน
ไอ้เหี้ยเสียเชิงมันว่ะรอบเนี้ย
บ้านใหญ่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 
มาบ้านใหญ่
แผ่นเกมมันขาดตลาดอาจจะต้องซื้อแบบดิจิตอล โอ้ยเกมมันขาดขนาดนั้นเลยเหรอเกมมันสนุกใช่ไหม
อยู่ไหนเดี๋ยวเราดึงให้ได้
มันทึบเครื่องแรงบ้านใหญ่
เฮ้ยอยู่กูซ้ายบน
มันไล่เสียย่าไล่
ไอ้เบนช่วย
ดึง
เสียย่า
เลยเบนช่วยเลยเบนช่วยเลย
ก็ได้นะ
ไอ้เบนมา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  เหี้ยกู
กลับ
ป๊อปเหรอบ้านใหญ่ป๊อป
เสียเชิงมันว่ะ
ยัง
เหรอ
รอบเนี้ย
ไม่กลับ อุ้ยไอ้เหี้ยอยู่กูบนกลาง
บ้านใหญ่ป๊อปเหรอ
น่าไม่รู้อ่ะ
เออป๊อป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 
ดึงแล้วนะเสียย่านะระวังนะเผื่อมันมีเห็นออร่า
เอ๊ะ อุ้ย
ระเบิดประทุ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 
โดนได้ไงวะ
มันเห็นออร่าเปล่าดึงแล้วเห็นออร่า
ไม่ใช่
ระเบิด
มัน
ล็อกเครื่องแขวนล็อกเครื่องทึบแรงระเบิดประทุ อะไรกัน
ไปปั่นโซนซ้ายล่างเลยนะเดี๋ยวว่าจะมาบ้านใหญ่แน่
ไปบ้านใหญ่กลับมาแล้ว ถึงแล้ว
ปั่นตรงเนี้ยสายกลาง
กูลากมาขวาล่างกูลากมาขวากูลากมาขวากูลากมาขวาละ
ตรงหน้าเมเทพอะ
กูไปช่วยให้แล้วกัน
เนี่ยตัวนี้มันก็ตึง มันรู้สเต็ปผมได้ไงวะ
อยู่กับผม อยู่กับผม
เลยอย่างนี้
สายกลาง30มีใครแจกไอจี
อยู่กับผม
แชร์ลงกลุ่มท็อปนิวเหรอท็อปนิวเขาก็ข่าวเขาก็ดี
อุ้ยโอ้โหเจ็ดแม่จอดนี้ตีโดนได้ไงวะ
ดูนานแล้วพี่
ได้ติดปิงจัดเลย แล้วแอรอนเขียวอ่ะ
ผีมีนายแปลว่าอะไรเหรอ
อืม
ผีมีนายแปลว่าผีตึงไง
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไม่คิดตรัส
ผีตัวนี้มันตึงไง
เรียบร้อย
จูค่าเคหน่อยครับ
โอ้โหเครื่องอะไรนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยมึงปั่นทีหลังจะแซงกูแล้วเหรอ
ป๊อปนะขาวขาวป๊อป
ดูเอ้ยมีป๊อปมีเสาขาวนะแผน เฮ้ยเอ้ยโอ้โหปั่นนี่ปั่นคนละเครื่องเหรอ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ กูปั่นกับเซีย
โอเคจานเจสวยมากขอบคุณโดเนท50ครับขอบคุณครับจูค่าเครื่องหน่อยโอ้โห
ก็ครบแล้วนี่ใช่ปะ
ช่วยป๊อปไม่ได้ละ
หาเครื่องไอ้ไปหาจานเจนะบ้านฟ้า
เจอป่ะน่ะ
เออ
เจอ
กูไปช่วย
เหี้ยช่วยไม่ได้นะกูช่วยไม่ได้นะ
แต่โดนกู
เล่นเลยเล่นเลย
มึงลากเล่น
ไปหนึ่ง
เล่นเลย
ซ้ายเลย
โดนกูไปหนึ่ง step ท้วนแค่นั้น
เฮ้ย เชี่ยมันเห็นกูได้ยังไงวะ
เฮ้ยแบบว่าอะไร
จานต้องเล่นให้ได
อ้าวมันก็เห็น้ได้มันก็
ผมไม่มี
ไม่มัน
เห็นได้
perk ผมยังชิวเลยเมื่อกี้ดู
เห็นกูได้ยังไงวะ
perk ผมดิ perk ผมแบบว่างี้โดนผมยับอ่ะผมไล่ผม
เรียบร้อยกูแถบเลย
กดยับเลย
ไอ้เหี้ยมือไกลมาก
มันใส่ add-on นี่มาไงเพิ่มระยะตีเพิ่มระยะไกล
อ๋อมันตีเพิ่มระยะเหรอ
เล่น120ครับ
เชี่ย ตัวกูเลยไม้มาแล้วอ่ะมันตีกูโดนอ่ะ
เต่าขาวแต่ฟรี
แต่ยังไม่เสียไม้นะเมเทพ
อยู่ไหนอะ
ไป
ไปหามึงไปหามึงไปหามึง
กลับไปตรงเมื่อกี้
กูแอบอยู่
มาให้มันมา
ไม่เจอ เดี๋ยวกูช่วยให้
กูลากมาสายบนกูลากมาสายบน
โอเค
ปั่นอยู่บนกลาง
จุกแบบหนุ่มกะลา จุกจุกจุกยังไงอะแบบหนุ่มกะลา ไอเบสทำเป็นนะจุกแบบหนุ่มกะลา
เอ้ยสองคน
ใช่ไหมเบส
ช่วยเลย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 
ไม่เป็น ไอ้ที่นี่
เอ้ยสองคนจุ่มไอ้นี่ได้ป่ะ
ช่วยแล้ว
ล่างอ่ะล่างเลย
มาเจมาช่วยใจคิวก่อนไหม
ล่าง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 
ไอเบสมึงจุกแบบหนุ่มกะลาได้ไหม
ได้ก็ได้หมดแหละ
<laughs>
กิวไม่รอดต้องปั่นอย่างเดียว
ปั่นเลยปั่นเลยตายก็ตายกูไม่แคร์
ได้ยินไหมเจ
ขอบคุณคุณโนมินขะอย่าสวน กินล่าเถียวบอกดูจานเจเท่ากับไม่อร่อยอ้าวของมันไม่อร่อยอยู่แล้วหรือเปล่า
ปั่นอยู่ขวาล่างไก่เจ
ปั่นเลยปั่นเลยกูอยู่แทง
ขอบคุณโดเนท40 บาทนะครับล่าเถียวคืออะไรอ่ะ ขอเพลงกะลาสักเพลงเหรอ
อยู่กูแทงอยู่กูแทงไอ้นี่กูให้ไอ้นี่กูเอาให้
ถ้าเธอหลายใจไอเว้นต่อดิ
ไม่เอา เด็กก็เป็นประเด็นอีกไอ้ที่เอาหมดเลยนะอะไรที่เป็นประเด็นอ่ะ
ไอ้นี่กูให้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 
โหนกระแส กูโหนกระแส พี่ผมปั่นให้พี่จะเสร็จแล้ว
ปั่นให้
ไอ้นี่กูให้ไอ้นี่กูให้
สวยพี่เอกอะดรีนาลีน
ไม่มีมีเซตโดดตู้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวปวดขวาให้
กูอยู่
ไอ้นี่เอาให้ไอ้นี่กูให้ไอ้นี่กูให้
เจ๊
พี่เอก
ผมชิวๆผมชิวๆไม่ค่อยตึงไม่ค่อยตึง
ชุดแบบไนท์ไลท์มาแล้วว่าไงเทสดีปะ
เด็กนักแข่งเหรอ
เออ
เสียบนักแข่ง
โหจะสวยเลย
ไม่ว่าจะชุดแบบควยอะไรก็โดนกูลากไปแค่นั้น
เฮ้ย
เจไปรอช่วยเลย เปิดประตูให้
มึงก็ไป
ไม่ต้องช่วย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 ไปกูไกลประตูไกลยังไงก็ตายคนหนึ่งถ้ามาช่วยอ่ะ ปล่อยเลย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 
ว่าแบบ
เรียกแต่ฮีโร่ไง
เออโถผมไม่มี perk ดูผมลากดูผมลากแค่นั้น
ส่งไอเจไปช่วยแล้วให้เจตายแทนดีกว่า
ผมจะใช้ไฟฉายนี้แบบเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้พี่อะ
เพื่อการเฉลิมฉลองเฝ้าเดี๋ยวรออะไรอ่ะกูดึงขนาดนี้เหี้ยเปิดตู้
ก็ไปเลยก็ไปเลยก็ไปเลย
กูกดหัวเข้ามัมขนาดนี้
ก็พี่เอกบอกให้ไปเลย
ไปเลยไปเลยแหมผมใส่มือม่วงมาของผมไม่หาย
เออหายมือม่วงมา แล้วผมเพิ่มแต้มมาด้วยไงแล้วเขาเซตด่านมาไงแต่เขา
เซตด่านมาธรรมดา
เอาก็ต้องมีค่าได้คนเดียวบ้างไหมเจ
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
ไนท์ไลท์เหรอชุดไนท์ไลท์เหรอ
ชุดไนท์ไลท์คืออะไร
กูนี่อยากเจอเลยไนท์ไลท์อ่ะ กูโซโหว่า the fuck เลยอ่ะ
มันชื่อ A7 I
ไอออสเหรอ
ออสตินเหรอ
เอ้าใช่เหรอ
ใช่
ไอเวนและเจอไอออสโดกูล่าแค่นั้น
ออสไหน
น้อง ไม่ใช่ น้องผม
นี่พี่เอกจูแบบสตรีมเมอร์อันดับหนึ่ง
น้องในช่องน้องในช่อง
ออสดาว่า
โอ้โหบดีปฐมเมตรเวท
ขอเดินออร่าหน่อยวะไอ้เหี้ย
กับโมริของเขา อยากเจอเนิร์ดออร่ามาเดดันเนี่ยไอ้สัส
เจอเนิร์ดออร่าเนี่ย
อ้ามันยิง
ปั่นหน้าห้องเคมี
โยฮัน
เมื่อกี้เราวิ่งผ่านกันสองคนเลยนะพี่
เนิร์ด
โอ้โหเยสโด
ขอเนิร์ดออร่าหน่อยครับ
อยู่ไหนอะไอ้สัตว์ว่ามา
ห้องสมุดมาห้องสมุดมาห้องสมุด
ขอเนิร์ดออร่าหน่อยครับมีออร่าไหมครับ
ขอทึบออร่านะครับ
ปั่นอยู่ล่างกลางชั้นสอง
ไปกลาง map อยู่กลาง map ไปฝั่งตรงข้ามห้องสมุด
มา
พี่มา
เฮ้ยเจมอสไอ้เหี้ย
แย่แล้ว
ตีไม่รู้ตัวใช่ป่าวะฮิตทีเลีย
เมื่อกี้มันมี perk อะไร
อันนี้มีฮิตทีเลีย
ไม่ใช่ละ
ตีไม่รู้ตัว
ใช่ไม่ใช่ชุดเดิมเหรอ
ใช่ป่าวะใช่มอสป่าวะ
ชุดเดิม
อยู่กู ทำไมเจอแต่เนิร์ดถ้ากด ถ้าก็เล่นตัวว่ายเอามั่วมั่วมั่วนะมั่วนะนี่ปั่นล่อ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 เขาเรียกว่าปั่นล่อตีแล้วไม่ติดไม่ลดตัวเหรอ แล้วด่างเข้าทางด้วยงั้นเหรอ
เฮ้ย
อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้กูไม่ได้ยินเสียง
แปลกๆไว้ไล่เปล่า แบงค์
ไม่เห็น
มาอยู่นี่แบงค์ปั่นได้
โอเค
ต้องหนึ่ง
เฮ้ย
ไปนู่นไปนู่นไปกลาง map ตัดกลาง map ไปตรงนู้นเลยได้อยู่เอาไอ้นี่มากุญแจมา
ตัด
อยู่ไหนอะ
กลางแมปอ่ะ
ถ้าห้องเคมีบนกลางอยู่ซ้ายกลาง มาแล้วมาเครื่องนี้มาเครื่องนี้
โอเค
เอาไปนู่นไปซ้ายล่างไปซ้ายล่างซ้ายล่างชั้นสองห้อง
ชั้นบนชั้นล่างโอเคโอเค
ห้องเปียโนห้องเปียโน
น่าจะมาหาผมต่อ ไอ้ล่างกลางชั้นสองสวย
เฮ้ยเจอกูอ่ะ
ไม่มาไม่มา
อยู่กลาง map อยู่กลาง
เจอกูเจอกูเจอกูเจอ
map
เอ
กู
อรู้เรื่อง
พี่เอกวิ่งไปขวาล่าง
กลัวให้กลัวให้ กลัวให้กูอยู่กลางแมปกูอยู่กลางแมปกลัวให้กลัวให้กลัวให้
ปั่นซ้ายบนชั้นล่าง
กูชอบมากเลยเนิร์ด
ปั่นเลยปั่นเลย
ผ่านซ้ายบนชั้นกลางฮะชั้นกลางเครียดเหรอ
สุดท้ายบนชั้นกลางอาการหนักอะไม่ได้ลง
ปั่นซ้ายกลางชั้นบนปั่นซ้ายกลางชั้นบน
กูย่อกูย่อกูย่อกูไม่กลัวกูอะไรด้วยเนิร์ดก็เนิร์ด
ไม่ได้ลงท่อมาสองเกมแล้วหนัก
เนิร์ดโมลี่อะไรกูก็ไม่กลัว
โอ้ยเฮียกูโดนลุม
เออไม่ได้ลงท่อสองเกมแล้วหงุดหงิด
เฮ้ยทำไมไม่ยินเสียงหัวใจ
ไอ้เหี้ย
ย้ายหัวใจปะ
perk เหลืออะไร ตีอะไรมั่ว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  ย่อไปที
ทิงเกอร์เลอร์
ไม่แย่ก็แค่ย่อพี่เออติงกันเลอร์ติงกันเลอร์ปะ
ไอ้โทมัสมัน
มั่วมั่วนะไอ้นี่มั่วกูโดดล้อหลอกด้วยกูโดดล้อหลอกด้วยไอ้สัตว์กูโดดล้อหลอกด้วยอ้าวตีอะไรมั่วมั่วไปทีมั่วไปทีก่อน มั่วไปทีก่อน
ไอ้เหี้ยพี่เอกโดด พี่เอกโดดจนหน้าต่างกั้นอะ
ตะไคร่ขึ้นน่ะ
อะไรมึงเพื่อน
เออได้ ไอ้สัตว์
ให้เอ็กบอกกระโดดจนหมอยขึ้นอะ
ใช่อะ
โดดจนหมอยงอกอะเออ
โยโกโยโกไอ้นี่ไม่ไหวกับกูหรอกไม่ไหวกับกูหรอก
ไอ้นัทไอ้นัทชอบพูดอะ
กู
กูย่อกูย่อกูย่อนี่กูย่อกูย่อนี่
หลุดจากที่มาเล่น หมูอะไอ้ธวัฒน์มันบอกว่าต้องใส่หมวกกันน็อก
เออ ขับขี่ปลอดภัยอะขับขี่ปลอดภัยอะ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนอะใช่ป่ะพี่อะ
ไม่มีใครเล่นกูเล่นเองไอ้เหี้ยตอนนี้
ใช่ใช่
กูพับเรียกกูพับเรียกแล้วกูโดดกูโดด กูพับเรียกกูโดดเรียกกูโดดเรียกไอ้เนิร์ดก็เข้ามาถ้าไม่ไหวกูก็ไปซะ ทิ้งไอ้เหี้ย
วิ่งเลย
เนิร์ดก็แค่ผีที่ลอยได้แล้วบิงทะลุไอ้สัตว์
ไม่น่าใช่ตัวเดิมอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มอสหรอกไม่ใช่มอส
มันไม่รู้ตัว
ไม่ใช่มอสไม่ใช่มอส
มันเป็น add-on ไม่รู้ตัวพี่อะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะตกใจเลยกับเหี้ย
มันไม่รู้ตัวมันไม่รู้ตัว
ติงกันเลอร์ติงกันเลอร์
เออ
โอ้โหสัตว์
นี่ ไอ้เหี้ยต่อตีกู
โอ้ยเหี้ยกูกำลังไอ้นี่อยู่เลยตกใจเลยเหี้ย
ใจหาย
โยฮันโยฮัน
เกือบโดนดึงหลังละ
ชั้นสองชั้นสองกูได้ยินเสียงชั้นสอง
เฮ้ยไปบนกลางชั้น
ไปต่อมันไปต่อ
แรก
นี่กูอยู่นี่เข้ามาดิเออเข้ามาดิถ้าพร้อมกับกูเข้ามา
มันจะตีนอนสี่
โยสุ
ถ้าพร้อมกับกูเข้ามาเลยกูได้หมด
ไอ้ใครอยู่ข้างบนมาดึงก็ได้นะ กลับปะ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ ตีอะไรถ้าพร้อมกับกูเข้ามา
เลอร์ไอ้สัส
เดอะเนิร์ดอะถ้าพร้อมกับกูก็ขอแค่เข้ามา
กูอารูนเลยเนี่ย
ถ้าพร้อมกับกูก็เข้ามาถ้าพร้อมกับกูก็ขอแค่เข้ามา
ไปแล้ว ทางเครื่อง
แค่นั้น
ทิ้งบอกนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเล่นอยู่ชั้น2
เชี่ย
ติงเกอร์เลอร์นะติงเกอร์เลอร์นะทิ้งบอกนะ
ใจหายแวบเนอะ
นี่กูอยู่นี่นี่กูอยู่นี่นี่กดหน้าเปล่ากดหน้าลงกด72ไม่โดนกูแค่ยักหน้ากับ Nurse ก็แค่เท่านั้น
นะ
ก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่ากับ
อุ้ยไอ้เหี้ย
Nurse อ่ะ กู72มาอีกทีก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่า
เอาอ่ะซ้าย
Nurse อ่ะมันแค่ตัวที่กำมือแล้ว blink ได้เฮีย
เฮ้ยเสร็จ5เครื่อง
สวนมะนาวทั้งสวนอะเปรี้ยวจี๊ดเลยตอนเนี้ย
ยังคงต้องเรียนรู้อีกเยอะ
เฮ้ย
เจอเนิร์ดกูไม่ฟาร์มละ
ยังคงต้องเรียนรู้อีกเยอะยังคงต้องเรียนรู้อีกเยอะยังคงต้องเรียนรู้อีกเยอะ
เดี๋ยว
ออกกันไปให้หมด
เอาตอนนี้เราอยู่ขั้น
ออกกันไปก่อนที่เฟิร์สลุงบิวจะเป็นหมัน
สวัสดีโชคเฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เสร็จแล้วประตูอะ
ประตูบนประตูบน
ไม่มันอยู่ไหน killer อะ
โอ้ได้เสียง
ตัวนี้อยู่นี่อยู่นี่แถวนี้
มาโล
แถวบนอะ
ประตูล่างเปิดยัง
ยังมั้ง
หลังมึงน่ะ
ยัง
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ไปไหนไม่รู้
หัวใจหายไปแล้ว
พี่
ไปล่างมั้ง
เอกอยู่ไหนอะ
อยู่
ไอ้แบงค์มีกุญแจไม่ใช่เหรอไปดูดิ
บนกลางเนี่ย
ใช่
บนกลางชั้นไหนชั้นบน
หลังมึงด้วยหลังมึงด้วย
ออกเกม
ไอ้ไอ้
ผมมาทุกทางฟิว
ไม่ไหวก็แค่กด ESC เออ
ไอ้
อ่ะ
มาแล้ว
ไม่ไหวก็แค่กด ESC
เหี้ย อย่าง
ไอ้
มัวเลย ไอ้อะไร
กูจะลงหลุมสามเกม
แค่นั้นไม่ไหวก็แค่กด ESC แค่นั้น
ไม่อะไร ลงหลุม 3เกมเจอเนิร์ด3เกมติดพี่แบงค์ไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้อง